สวัสดีค่ะ ชื่อสมหมายจันตาวงศ์นะคะ เป็นตัวแทนของพนักงานบริการที่ในประเทศไทย คือกฎหมายพรบสองห้าสามเก้านะคะ ถูกใช้มาเอาผิดกับพนักงานบริการในทางที่ หาผลประโยชน์หรือว่าในทางที่ผิดนะคะ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยทำการล่อซื้อไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม เอ็น จี โอ หรือกลุ่มไหนที่จะมาเอาผิดต่อผู้หญิง ก็จะทำการล่อซื้อสร้างความแรงจูงใจให้กับพนักงานบริการที่จะเดินตามเขาออกไปนะคะคือมันเป็นผลกระทบที่ รุนแรงเนาะรุนแรงแล้วก็มันเป็น ทำลายจิตใจของผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ รวมไปถึงการเอาผิดกับผู้หญิงในสถานบริการที่มีผู้หญิงทำงานเยอะมากแต่ก็ล่อซื้อแค่คนเดียวแล้ว เอาความผิดคำว่าค้าประเวณีเนี่ยเหมารวมทั้งหมดโดยใช้ข้อหามั่วสุมนะคะมาตราหกเนาะแล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตในการดำรงชีวิตอยู่ ขาดรายได้ ขาดอิสระอิสรภาพเนาะแล้วก็ขาดทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาแล้วแต่ต้องมาใช้ในการประกัน แล้วก็ต้องอ่าแล้วก็มีค่าใช้จ่ายทางบ้านอีกมากมายที่เราขาดรายได้หลายๆเดือนที่ต้องอยู่เป็นพยานนะคะแล้วก็ พนักงานบริการเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะเป็นหัวหน้าครอบครัวเราเป็นผู้นำครอบครัว แล้วก็กฎหมายฉบับ ฉบับนี้ค่ะที่เป็นกฎหมายพรบการค้าประเวณีสองห้าสามเก้าเนี่ยนะคะเป็นกฎหมายที่เป็นกำแพง ที่เราจะเข้าถึงสิทธิต่างๆคือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรได้อีกเลยคือเขาเอามาเป็นเป็นกำแพงกั้นเราไว้ที่จะเข้าถึงสิทธิ์ ทีนี้ถ้าเรายกเลิกกฎหมายฉบับนี้ไปอ่ะเราสามารถที่จะเดินเข้าไปหาสิทธิ์ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็กฎหมายฉบับนี้ก็ยังเป็นกฎหมายที่ บั่นทอนให้เรา ไม่มีศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์เลยอะค่ะก็คือแบบถูกมองว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีถูกเป็นผู้หญิง หากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเรา เราแค่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานเลี้ยงดูครอบครัวแค่นั้นสิ่งที่เราอยากจะเสนอให้ฟังว่าคือถ้าเรายกเลิกกฎหมายฉบับนี้ไปอะชีวิตของพนักงานบริการจะดีขึ้นมากค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็ยังมีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งนะคะที่เราเห็นว่ามันก็โอเค โอเคเนาะในการที่แบบว่าถ้ามีกฎหมาย ค้ามนุษย์เนาะ พนักงานบริการไม่ได้เห็นด้วยว่ามีเด็กเข้ามาอยู่ในสถานบริการเนาะคือเราก็ไม่อยากให้มีเด็กเข้ามาแต่เราอยากจะทำงานได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือเรามีกฎหมายฉบับนี้หนึ่งฉบับแล้วเราไม่อยากให้เอากฎหมายค้าประเวณีมาใช้ควบคู่กันเพราะว่ากฎหมายการค้าประเวณีแค่เอาผิดถ้าเป็นคนไทยก็จับปล่อย ปรับปล่อยแต่ถ้าเป็นแรงงานที่ทำงานในสถานบริการถูกกันเป็นพยานก็ หลายอย่างมากเลยค่ะคือ